คิดเริ่มที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
จริงๆอ่ะเริ่มธุรกิจส่วนตัวก็อย่างที่บอกครับค้าขายเล็กๆน้อยๆมาโดยตลอดแต่ว่าธุรกิจที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยก็น่าจะอายุยี่สิบกว่าๆแล้วอะครับ
ตอนนั้นเริ่มจากทำเสื้อผ้ามือสอง
ใช่ครับ
แต่ณตอนนั้นก็ไม่ใช่จะขายเสื้อผ้าแล้วจะรวย
ไม่รวยครับแค่พอพยุงเลี้ยงตัวเองไปได้อะไรเท่านั้นเองฮะ
นอกจากขายเสื้อผ้ามือสองคุณก็คิดว่าเรียนจบปั๊บอยากจะเป็นพนักงานประจำละไปใช้ชีวิตมนุษย์ออฟฟิศ
ครับ ครับ
การไปใช้ชีวิตมนุษย์ออฟฟิศเป็นยังไงบ้างฮะ
ได้ได้เรียนรู้ได้พบปะผู้คนได้เจอสังคมก็ทำให้รู้จักผู้คนหลากหลายทำให้เราบางครั้งเราวิเคราะห์คนได้มันก็มันก็ทำให้การปิดการขายมันง่ายขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
จริงไหมเขาบอกว่าถ้าคนเราอยากจะรวยคนเราอยากจะจะตั้งหลักเนี่ยให้ไปเริ่มจากการเป็นลูกน้องเขาก่อน
ผมว่าจริงนะครับต้องเรียนรู้ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มอะครับควรจะเริ่มยังไงถึงจะมาแบบบริหารได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เงินเดือนนะตอนนั้นเท่าไหร่ฮะ
เริ่มต้นจากเงินเดือนหมื่นต้นๆเองครับหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
นะครับก็สูงสุดก็ถึงหนึ่งแสนบาทใช่ครับ
ตอนนั้นก็ชีวิตก็น่าจะดีแล้วนี่
ดีแต่ไม่สนุกครับสุดท้ายเราก็มาตอบตัวเองได้ว่า เราก็ต้องเป็นนายตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเอง
อ๋อโอเคพอเข้าใจว่าบางทีคนเราเนี่ยอย่าไปวัดกันที่ตัวเงินเดือน
ดีกว่า ฮะ
มันอยู่ที่ความสุขกายสุขใจหรือความสนุกของชีวิตถ้าคนเราเนี่ยมันสามารถจุดไฟขึ้นมาทุกตลอดได้เมื่อไหร่ทุกครั้งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ฮะ
คุณเชื่อว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
ตอนนั้นอะไรคือจุดประกายจุดแรกว่าเฮ้ย เราต้องเป็นเจ้านายตัวเองละ
ก็มันมันค่อนข้างอิ่มตัวด้วยครับอย่างที่บอกว่าทำมาสิบกว่าปีได้แล้วครับกับเส้นทางนี้นะครับแล้วก็พอดีมีโอกาสได้เจอธุรกิจตัวนี้ก็เลยตัดสินใจทำพอทำแล้วมันมี feedback กลับมาที่ดีก็เลยมาลุยธุรกิจตัวนี้เต็มตัวดีกว่า
วันแรกที่เริ่มทำธุรกิจอะไรอยู่ในหัวว่าเราจะทำธุรกิจสำหรับหลายๆคนที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจด้วย เราจะต้องเรียกว่าตกผลึกอะไรกับสมองเราบ้าง
เอ่อต้องมีความพร้อมนะครับในหลายๆด้านนะครับคือพอดีจังหวะผมอาจจะเป็นจังหวะที่ที่ที่ประจวบเหมาะคือผมมาจับธุรกิจตัวนี้เกี่ยวกับ
คือ
อาหารเสริมชื่อว่าลามูแคร์
ฮะ
นะครับอาหารเสริมตัวนี้ช่วยเรื่องกระชับสัดส่วนลดน้ำหนักอะไรประมาณนี้นะครับ
คุณไปเจอมาได้ยังไง
เมื่อก่อนย้อนไปประมาณห้าปีอะครับ ผมก็เคยทานยาลดความอ้วนแล้วเมื่อก่อนอาหารเสริมมันจะมีไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะใครอยากผอมก็กินยาลดความอ้วนยาลดความอ้วนพอทานไปแล้วเรารู้สึกว่ามันมีเอฟเฟกต์กับร่างกายครับมันปากแห้งบ้างขาอ่อนแรงสมองเริ่มเบลอ
ฮะ โยโย่
โยโย่ครบทุกอย่างเราเลยรู้สึกว่าอยากจะมียาหรืออาหารเสริมอะไรบางอย่างที่ไม่ทำร้ายร่างกาย
แสดงว่าคุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
ใช่
คุณเอาตัวเองมาเป็นตัวตัวแปร
ครับ พอพอพอรู้สึกอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เลยพอดีได้คุยกับคุณหมอซึ่งก็เป็นหุ้นส่วนกันณปัจจุบันนะครับคุยกับคุณหมอว่าเกิดปัญหาตรงนี้ซึ่งคุณหมอบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาทำสินค้าตัวนี้กันคือลามูแคร์เป็นอาหารเสริมเป็นสารสกัดจากสมุนไพร
อืม
ล้วนๆนะครับมาผสมแล้วเนี่ยก็ลองทดลองเทสทานกันแล้วมันก็ได้ผลใกล้เคียงกับตัวยาเลยด้วยซ้ำ
แล้วคุณไปทำยังไงว่าเอ้ยสร้าง market market share เนื่องจากต้องยอมรับว่าไอ้พวกยาลดความอ้วนเป็นพวกอาหารเสริมยาลดความอ้วนอะไรเงี้ยมันมีเยอะเหลือเกิน
อืม
คุณไปทำให้คนรู้จักของคุณได้ไง
คือคงคงเป็นเป็นเป็นโชคดีที่เรารู้ตัวก่อนคนอื่นเราเริ่มต้นก่อนเราเริ่มมาห้าปีแล้วครับช่วงนั้นก็ยังมีไม่เยอะนะครับเราก็พอทำมาก่อนปุ๊บคนทดลองใช้แล้วเขาได้ผลก็ทดลองใช้มาเรื่อยๆมีการสั่งซื้อซ้ำมาเรื่อยๆประมาณถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ทำให้ยอดขายเรามีเพิ่มเติมมาจนถึงทุกวันนี้ประมาณ
อืม ท่านผู้ชมฮะจากเมื่อก่อนเป็นมนุษย์เงินเดือนได้เงินหมื่นเดือนจนถึงแสนหนึ่งมันชีวิตของเรามันจะเป็น step ขายเสื้อผ้าเดี๋ยววันละร้อยบาทบางทีก็ยังแทบแทบจะไม่ได้ด้วยคำว่าร้อยบาท <laughs> มาได้เงินเดือนประจำเดือนละหมื่นจนมาถึงหลักแสนจนทุกวันนี้ทิ้งเงินแสนต้องยอมรับบอกว่าทิ้งเงินเดือนละแสนแล้วก็มาหาเงินล้าน
ครับ
มันหาได้จริงๆไหม
จริงครับ
ทุกวันนี้ถามจริงอย่างไม่อายว่ารายได้ต่อเดือนเท่าไหร่
<laughs> ต่อเดือนก็แปดหลักนะครับ
หมายถึงหลักสิบล้านเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นไปได้ครับ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณทำได้จากเงินแค่หมื่นบาทซึ่งเป็นเงินมนุษย์เงินเดือนเราก็จะต้องได้หมื่นห้าขั้นต่ำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
จนมาเป็นหลักสิบล้านคุณคิดว่ามันยากไหม
มันก็เป็นเรื่องที่ยากครับแต่ว่ามันก็ต้องสู้ต้องทำนะครับเราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมันมาเรื่อยๆค่อยๆเรียนรู้เรียนถูกเรียนผิดมาในระยะเวลานี้คือห้าปีแล้วครับพอห้าปีมันก็มีอะไรที่สั่งสอนเรามามันก็ทำให้เราค่อยๆตอบโจทย์ผู้บริโภคได้เขาเชื่อมั่นในสินค้าของเราอีกอย่างหนึ่งเรามองถึงเรื่องของความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคด้วยครับคือต้องต้องจริงใจกับเขาดูแลเขาจริงๆนะครับมันถึงจะเกิดการเชื่อใจกันเพราะนั้นพอถึงตรงจุดนี้เนี่ยก็มีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง
อืม ท่านผู้ชมฮะถ้าสมมุติจะถามว่าแผนต่อไปในอนาคตจะทำอะไรต่อ
แผนต่างๆก็คือเราจะพัฒนาสินค้าหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มองไปถึง เอ อี ซี ก็จะข้ามไปขายประเทศเพื่อนบ้านด้วย
อ้าวง่ายๆครับวันนี้มาแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นเคสที่แบบใครๆก็เป็นอย่างเขาได้เคล็ดลับอะไรที่ทำให้คุณล่ำซำจนถึงทุกวันนี้
ถ้าเรากล้าจะทำอะไรแล้วครับเราต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำแล้วถ้าเราทำไปแล้วครับเราต้องอดทนแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นอย่าย่อท้อต่อปัญหาครับเพราะว่าทุกปัญหาเนี่ยมันคือประสบการณ์ทำให้เราไปสั่งสอนลูกน้องทำให้เราพัฒนาธุรกิจของเราได้มากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมยึดถือมาโดยตลอดนะครับ
ชีวิตของคนเราต้องคิดแต่ที่จะพัฒนาไปจนวันหนึ่งเขาไปจะทำงานประจำจนจำตำแหน่งสูงสุดแล้วมันสุดเพดานแล้วก็ต้องหาอะไรที่จะทำจนวันนี้ประสบความสำเร็จมีรายได้เป็นสิบล้านครับขอบคุณจริงๆครับคุณเอสพุทธิพัฒน์ครับที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ไอเดียมาแชร์เคล็ดลับความล่ำซำให้กับท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้พิธีกรร่วมหัวดำหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่ามีนัดกับสาวๆที่ตลาดขวัญเลียมครับเขาจะไปปั่นป่วนที่ตลาดขวัญเลียมขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันครับ
อุ้ยตรงนู้นฉ่ำกว่าเยอะเลย อุ้ย รอโทษนะครับขอนั่งด้วยคนนะโอ้โหพอดีที่ร้านเขามันกลัวตกครับโอ้โหสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ๋อ อ๋อชื่อท็อฟฟี่ค่ะ
คุณท็อฟฟี่
ใช
ไอ้นี่ทีมงานที่ที่นัดมาฮะ
่
โจโจผมชื่อเอกชื่อเอกมีดีกรีดีๆต้องคิดดีทำดีผมเป็นคนมีไฟ